ต่อไปก็มาลงในส่วนของน้ำนะคะ ก็จะใช้เป็นโทนสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สีฟ้าอ่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนวาดภาพพญาครุฑ วี เอส พญานาคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่พญาครุฑเลยค่ะ การวาดภาพพญาครุฑนะคะ เริ่มแรกคุณครูจะเริ่มตรงส่วนของปากก่อนค่ะ เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลิ้นด้านในค่ะ จากนั้นจะใส่ในส่วนของดวงตานะคะ แล้วก็โค้งเส้นมาค่ะ จะเป็นมงกุฎด้านบนนะคะ ใส่รายละเอียดด้านในค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตัดในส่วนของพญานาคนะคะ คุณครูจะเริ่มจากดวงตาก่อนค่ะ จากนั้นโค้งปากมานะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเติมแต่งสีสันกันเลยนะคะ คุณครูจะลงเป็นสีเนื้อเข้มนะคะ บริเวณหน้าอกค่ะ ไปก็มาลงในส่วนของน้ำนะคะ ก็จะใช้เป็นโทนสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สีฟ้าอ่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลงานพญานาค วี เอส พญาครุฑค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ และพบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Wow.